มาดูการแข่งขันกีฬาของชุมชนกันบ้างว่ากันว่างานนี้ก็สนุกสนานกันสุดๆไปเลยค่ะ
ครับ
ไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะพาคุณผู้ชมมาที่ท่าเรือโต๊ะแซะค่ะอยู่ที่บ้านควนหมู่หนึ่งตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ที่นี่มีการจัดกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชุมชนนะคะแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้มาช่วยเหลือมัสยิดนั่นเองค่ะ
โอ
กิจ้กรรมที่ว่านี้นะคะก็คือวันแห่งครอบครัวคุรุสัมพันธ์และการแข่งขันตกปลาประจำปีบ้านควนครั้งที่สี่
มันเป็นประเพณีเขานะ
ใช
และเป็นวิ่ถีชาวบ้านด้วยนะ
แน่นอนค่ะแล้วพอตกปลามาได้ก็เอามาแขวนโชว์กันดู
ดูปลาเขาดิ
เออมีหลายชนิดแล้วก็มีหลายขนาดนะคะตัวใหญ่ตัวเล็กก็ว่ากันไปค่ะซึ่งนี่แหละเป็นไฮไลท์ของงานการแข่งขันตกปลาค่ะสำหรับผู้ที่แข่งขันนะคะใครก็ตามที่ขายได้ก็จะนำเงินจากการประมูลปลาเนี่ยมาช่วยมัสยิดของชุมชนซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ทำให้รายได้เข้ามัสยิดกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว
อืม
และนอกจากนี้ยังมีอีกไฮไลท์หนึ่งที่คนรอคอยก็คือ
คือ
การแข่งขันชกมวยทะเลนั่นเอง
อ๋อนี่ไง
โอ้
โอ้ นี่สนุกมาก
ย
เอ้ยผมชอบเวทีมวยทะเลเขานะเป็น
นะคะ
จริง
ท่อ พี วี ซี เบลอเลย
เออใหญ่ๆเลยอะใครเกาะได้ก็เก่ง
แล้วมันจะลื่นเนาะ
เออ
แล้วนั่นน่ะสิคะสุดท้ายก็ได้ทั้งความสุขได้เสียงหัวเราะความสนุกสนานของคนในชุมชนนะคะเรียกว่าเป็นการสืบสานประเพณีดีๆของพื้นที่ในจังหวัดกระบี่ด้วยนะคะก็เป็นว่าเดี๋ยวปีหน้ามาว่ากันใหม่นะคะว่าใครจะตกปลาที่ตัวใหญ่หรือว่าทีมการแข่งขันชกมวยทะเลใครจะชนะหรือจะตกกันทั้งคู่แบบนี้
เออ ครับ เออ ผมชอบจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดที่น่ารักแล้วเขาอนุรักษ์เรื่องของประเพณีเอาไว้เนี่ย
มาก ค่ะ ใช่
ถูก
นะ
เออแล้ว
การละเล่น
เยอะ
แบบว่า
อาหารแหล่งท่องเที่ยว
การละเล่นต่างๆรวมไปถึงความเป็นธรรมชาติของที่นั่น
ใช่ คือธรรมชาติเขาอะมีครบหมดเลยมีป่า
เยอะมาก
เออ
มีภูเขา มีแม่น้ำ มีทะเล
อืม
อู้ บอกเลยว่าไปแล้วครบจบในหนึ่งเดียวนะ
ในกระบี่ค่ะ
ครับอ่ะ